ปัจจุบันนี้หลายๆ คนเพ่งหน้าจอสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ เป็นเวลานานอย่างแน่นอน วันนี้มาแนะนำการถนอมสายตาที่ดี ทำได้เองง่ายๆ ดังนี้ค่ะ
Wow.
หลังการทำงานใช้คอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนในระยะใกล้ เป็นเวลาต่อเนื่องนานเกิน สามสิบ นาที ควรพักสายตาเป็นเวลา ห้า นาที ด้วยการมองไกลๆค่ะ กระพริบตาให้ถี่ขึ้น ลดอาการตาแห้ง หรือใช้น้ำตาเทียมหยอดตา เพื่อช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นค่ะ ใช้โทรศัพท์หรือแท็บเล็ต ในที่มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ เพื่อไม่ใช้สายตาเพ่ง หรือทำงานหนักมากเกินไปค่ะ ลดความสว่างหน้าจอ หรือติดฟิล์มลดแสงค่ะ ขอยกตัวอย่างอาหารบำรุงสายตาดังนี้ค่ะ เน้นกินผัก ผลไม้หลากสี โดยเฉพาะผักใบเขียวที่อุดมไปด้วยวิตามินเอค่ะ กินปลาทะเล โดยเฉพาะปลาทะเลน้ำลึก เช่น ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาซาดีน เป็นต้นค่ะ ไข่ มีลูทีนและซีแซนทีนค่ะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกินอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบห้าหมู่ พักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อถนอมดวงตา และยืดอายุดวงตาให้เสื่อมช้าลงค่ะ